ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาปั่นเส้นทางจากในเมืองถึงอินทผลัม ระยะทางก็ประมาณ30 กิโล ระหว่างทางก็จะมาแวะเกษตรร้อยไร่แล้วก็สวนสัตว์ เรามาติดตามชมเส้นทางได้เลย วันนี้เรามาชมสวนเกษตรร้อยไร่ ที่ มีความสวยงามของดอกไม้ครับ วันนี้ผมเริ่มปั่นจากในเมืองเพื่อจะไปสวนอินทผลัม แต่ระหว่างทางเรามีจุดแวะพัก สวนเกษตรร้อยไร่ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ที่สวยงาม และน่าพักผ่อน และเป็นจุดพักที่โอเค อยากเชิญชวนเพื่อนๆและนักปั่น ทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมมาแวะ ถ่ายรูป กันได้นะครับ วันนี้เรามาถึง จุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งคือสวนสัตว์นครราชสีมาซึ่งเป็น ทางผ่านที่ปั่นมาจากในเมืองไปสวนอินทผลัม ครับก็แล้วอย่าลืม เพื่อนๆมาแวะ พักมาแวะเที่ยวที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ วันนี้เราปั่นจักรยานจากในเมืองมาถึงสวนอินทผลัมปักธงชัยระยะทางก็ประมาณ30 กิโล ครับเป็นจุดแลนด์มาร์ค น่าเที่ยวน่าชมแล้วก็มีของซื้อของฝาก อีกมากมาย แล้วก็เป็นจุดพักผ่อน ของนักจักรยานก็อย่าลืมเพื่อนๆนักจักรยานมาเที่ยวมาชมและมาพักผ่อน นะสวนอินทผลัมปักธงชัยได้นะครับตอนนี้ ผมปั่นมา ถึงสวนอินทผลัม ก็จะสรุปเส้นทางที่ผมปั่นมาก็มีเลนจักรยานก็โอเคครับ ปั่นมา แต่ข้อเสียคือมีมอไซค์วิ่งแล้วมอไซค์จอด อีลุงตุงดังไปหมดแล้วส่วน จากปากทาง เข้ามาอินทผลัมสวนอินทผลัม ทางจะแคบไม่มีไหลทางอยากให้ปรับปรุงนิดนึงให้มีไหลทาง สำหรับจักรยาน และให้มันกว้างกว่านี้หน่อย ครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับแล้วฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ